ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะช่องทางคองพารวยเนาะค่ะหรือฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะทางเพจ ช่อง YouTube เนาะค่ะคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องทางเพจเนาะค่ะเพจคองพาโชคเนาะค่ะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ค่ะฝากให้ในเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมือนี่เนาะค่ะแอดก็มีข่าวดีเนาะค่ะของแนวทางเนาะค่ะ เลขมีที่มาเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะเน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเน้นๆเลยเด้อค่ะ ค่ะจะเป็นตัวใดนั่นเนาะค่ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่าเลขลับมีที่มา จะเป็นตัวใดนั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง1 มิถุนายนเนาะค่ะ66เนาะค่ะเลขลับมีที่มาเนาะค่ะ บน ล่างเนาะค่ะวิ่ง7กับ4เนาะค่ะจับคู่ให้เนาะค่ะคือ จับคู่ให้คือ617 451 618เนาะค่ะ จับคู่2ตัวนะคะมี3 4 7 4 1 8เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะนี่เนาะค่ะ7กับ4อาจจะกอดคอกันมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ7กับ4อาจจะกอดคอกันมาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทาง ของ เลขลับมีที่มาเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะ ค่ะก็ไปกลับเอาเด้อค่ะพี่น้องค่ะไปกลับเอาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแอดก็เอามาฝากพี่น้องเพื่อเป็นที่แนวทางเนาะค่ะก็ได้ส่งมาแบบด่วนๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะได้ส่งมาแบบด่วนๆแอดก็เอามาลงให้พี่น้อง FC แบบด่วนๆเหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มีหลายๆสำนักเนาะค่ะที่แอดได้เอามาลงให้พี่น้อง FC ได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะพี่น้องกับวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะมักสำนักใด ก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะช่วงนี้เงินทองก็หายากเนาะค่ะพี่น้องค่ะช่วงนี้เงินทองก็หายากยากเนาะค่ะฝนก็ตกเนาะค่ะแดดก็ร้อน ค่ะก็รักษาสุขภาพร่างกายดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องก็คงจะ กินข้าวกินปลากันทุกคนแล้วเนาะค่ะ ค่ะก็ได้มารับชมคลิป เนาะค่ะและเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะ 1 มิถุนายนเนาะค่ะ66เลขลับมีที่มาเนาะค่ะ บนล่างวิ่ง7กับ4เนาะค่ะพี่น้องจับคู่ให้3ตัวมีอยู่3ชุดคือ617 451เนาะค่ะ618ค่ะ2ตัวให้มา3ชุดนะคะคือ3 4 7 4 1 8เนาะค่ะพี่น้องค่ะอ้าวแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ค่ะพี่น้อง FC เนาะค่ะท่านใดเนาะค่ะแอดฝากแป๊บนึงเนาะค่ะท่านใดที่ เป็นฝ้าเนาะค่ะพี่น้องสนใจอยากได้ครีมไปทาฝ้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ add ไลน์มาได้เนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดก็จะ ขึ้นเบอร์โทรเนาะค่ะเบอร์ไลน์อยู่ที่หน้าคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะอยู่ที่หน้าคลิปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ที่หน้าคลิปเนาะค่ะ แอดก็ ใช่เนาะค่ะใช่ดีจริงๆเนาะค่ะพี่น้องนะแอดก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแอดจะให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันเนาะค่ะ ค่ะครีมตัวนี้เนาะค่ะที่แอดใช้เนาะค่ะของใจบุญเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ครีมใจบุญเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่แอดใช้อยู่นี่เนาะค่ะนี่หนาสดเลยเนาะค่ะพี่น้องหนาสดเลยค่ะหน้าสดๆเลยค่ะเปลี่ยนแปลงไปมากเลยเนาะค่ะพี่น้องจากฝ้าขึ้นตรงนี้ดำเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ใช้ เนาะค่ะพี่น้องค่ะใช่ ยังบ่หมดพอตลับกับเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง FC ท่านใดเนาะค่ะอยากสวยอยากงามก็ add ไลน์มาได้หรือโทรมาได้เนาะค่ะแอดจะขึ้นเบอร์โทรอยู่ที่หน้าคลิปเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เบาๆร้ายย้ายห่างเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังไอ้ เลขมีที่มาเนาะค่ะต่อเลยเนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่พี่น้อง FC จะได้ เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะหรือว่าเนาะค่ะอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องที่สนใจอยากบูชาเนาะค่ะก็ยังมีของอาจารย์วัดป่าก็ยังมี ค่ะตะกรุดกินไม่หมดเนาะค่ะน้องแมวเนาะค่ะพี่น้องค่ะน้องแมวกำไลเนาะค่ะพี่น้องค่ะกำไลก็มีเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะแล้วก็ ค่ะ เราก็เป็นไอ้นั่นเนาะค่ะพี่น้องหลายๆอย่างเนาะค่ะที่พี่น้อง FC อยากบูชาเนาะค่ะน้องแมวเนาะค่ะ กระเสาหลงเนาะค่ะพี่น้องค่ะตะกรุดกินไม่เมิดเนาะค่ะต่อเงินต่อทองเนาะค่ะกำไลเด้อค่ะพี่น้องชูชกเนาะค่ะ ค่ะก็ อยากสนใจบูชาก็ ติดต่อมาทางแอดได้เนาะค่ะแอดก็จะขึ้นเบอร์โทรเนาะค่ะบ่ว่าครีมบ่ว่า ไอ้ของบูชาเนาะค่ะพี่น้องที่พี่น้อง FC อยากบูชาก็ยังมีอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะของขลังของดีเนาะค่ะค้าขายแล้วร่ำรวยเนาะค่ะถูกหวยรวยเบอร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะลองเอาไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะพี่น้องมักชอบ ตัวเลข มีที่มาของแอดที่เอามาฝากเนี่ยก็ลองไปรับชมรับฟังกันเอาไปวิเคราะห์นะคะพี่น้องค่ะของอาจารย์วัดป่าเนาะค่ะก็ เน้นที่แอดได้ลงคลิปไปเนาะค่ะพี่น้องที่ติดตามนะก็คงจะเห็นเนาะค่ะพี่น้อง หรือปู่ฤาษีพันล้านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ที่เขาสามตัวแตกเนาะค่ะงวดนี้พี่น้อง FC อย่าพลาดเนาะค่ะติดตามทางช่องไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้ามารับชมรับฟังกันต่อเลยเนาะค่ะ เลขมีที่มาเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะ ก็จะเป็นตัวเน้นนะคะตัวเน้นของเลขมีที่มาเนาะค่ะ ตัวเน้นเลขมีที่มาเนาะค่ะสองตัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ74เนาะค่ะ ค่ะ74เนาะค่ะ เลขวิ่งนี่ก็จะเน้นเมื่อทั้งสองเลยนะคะ อาจจะกอดคอกันมาก็ได้เนาะค่ะพี่น้องหรือสามตัวก็จะเป็น618เนาะค่ะพี่น้องค่ะ618เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ กับ617เนาะค่ะพี่น้อง FC เนาะค่ะหรือพี่น้อง FC มักตัวใดที่บ่ชอบตัวที่ เน้นให้เนาะค่ะก็สามารถวิเคราะห์เบิ่งในชุดนี้ได้เด้อค่ะพี่น้องอ่ะค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่าน ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะพอแอดลงคลิปไปก็จะเด้งให้พี่น้อง FC ได้เห็นคลิปที่แอดลงไปเนาะค่ะบ่ว่าหวยไทยหวยลาวเนาะค่ะที่แอดลงไปให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะที่แอดได้ละเอาไปให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็จะเป็นฮานอยนี่แอดก็จะลงกลุ่มเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลงกลุ่มฟรีเนาะค่ะพี่น้องเข้าฟรีไม่ต้องเสียตังค์เนาะค่ะทั้งลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์วันจันทร์พุธศุกร์นี่แอดก็จะไลฟ์สดลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็จะไลฟ์สดลาวให้พี่น้อง FC ได้รับชมกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะอ้าวแคปหน้าจอไว้เลยค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะ ค่ะหรือเข้ามาทีหลังเนาะค่ะก็สามารถย้อนกดย้อนดูได้เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็แคปหน้าจอเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งมักบ่ชอบบ่เนาะค่ะบ่มักกะผ่านเนาะค่ะ ค่ะบ่มักกะผ่านเด้อค่ะแอด ก็เอามาฝากพี่น้องเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เลขลับมีที่มาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เลขลับมีที่มาเนาะค่ะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ